คีลิยัน เอ็มบั๊ปเป้กองหน้าของเรอัลมาดริดเตรียมเข้ารับการตรวจเช็คอาการบาดเจ็บต้นขาหลังเพิ่งลงสนามยิงประตูช่วยทีมในนัดล่าสุดนะครับ เอ็มบั๊ปเป้เพิ่งออกสตาร์ตตัวจริงพร้อมกับยิงประตูได้ในเกมที่เรอัลมาดริดเฉือนชนะอาราเบส สามประตูต่อสอง ในศึกลาลิกาสเปนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้ราชันชุดขาวนะครับไล่จี้บาร์เซโลนาเหลือแค่คะแนนเดียวแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดอย่างไรก็ตามโฆเซ่ หลุยส์ ซานเชซนักข่าวสเปนรายงานหลังจบเกมว่าเอ็มบั๊ปเป้จะต้องเข้ารับการตรวจเช็คใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้หลังมีอาการบาดเจ็บต้นขาเล็กน้อยจากการเล่นในนัดล่าสุดนะครับถือว่าเป็นข่าวไม่สู้ดีนะของเรอัลมาดริดเพราะโปรแกรมต่อไปจะต้องทำศึกมาดริดดาร์บี้ไปเยือนทางด้านแอตเลติโกมาดริดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ขณะที่กลางสัปดาห์หน้าต้องไปเยือนลิวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับคีลิยัน เอ็มบั๊ปเป้ลงเล่นให้กับราชันชุดขาวไปแล้ว แปด นัดจากทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ทำได้ หก ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์โดยเป็นการยิงในลีกได้ตลอด สี่ นัดหลังสุดนะครับโอเคครับผมก็ขอฝากข่าวนี้ไว้ด้วยถ้ามีข่าวสารอันไหนที่น่าสนใจผมจะมาอัปเดตให้ในคลิปต่อไปส่วนพี่ๆเพื่อนหน้าช่องท่านใดอยากเจาะลึกเรื่องฟุตบอลนะครับ แอท คิว ที หนึ่งเก้า เข้ามาได้เลยครบหมดในวงจรฟุตบอลเปิดใจเข้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ